โอเคแล้วแล้ว respiratory
ฮัลโหล ก็วันนี้จะเป็นคลิป เอ่อ exam week ของปีหนึ่งเทอมสอง mid term ก็ไม่มีอะไรมากอัดไว้ให้ตัวเองในอนาคตดูเฉยๆ ตอนนี้เป็นวันที่ หก มีนาเวลาสองทุ่มแล้วเราก็กำลังอ่านสรุปของสิ่งที่จะสอบพรุ่งนี้อยู่ พรุ่งนี้สอบ metabo อืม
คือเรามากินข้าวอันนี้เป็น vlog one day with ข้างๆกับเปียเปียอีกแล้วกลับมาอีกแล้วเย้เย้ก็คือเหนื่อยมากจะร้องไห้จริงๆนะคือแบบไม่คิดว่าเวลาจะเดินผ่านไปขนาดเนี้ยไม่มีอะไรมาบรรยายความเศร้าดีนะคะมันเยอะมากทุกคนนะหน้าเด็กแต่ละคนแบบมอง
เราก็จะใส่รองเท้าคู่นี้ไป
โอเคแล้วแล้ว respiratory burst ล่ะมึงตอบว่า
มันถาม
ตอนนี้เรากำลังจะเดิน
ไม่ไหวแล้วอีเหี้ยวันวันนี้อะไร
เรากำลังจะจะ
จะไปสอบ
จะสอบเมตาโบ
เมตาโบไม่แต่ใจ
ไหวเปล่า
ทำให้ติดว่าแบบหนูน้ำตาซึม
น้ำตาไหลอ่านไม่ทันแล้ว วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรากลับมาอ่านที่ห้อง นี่คือสรุปที่ทำเยอะมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปสอบ Tissue Bio กันจ้า
มีตัว iPad นะครับปากกา
แขกไม่ได้รับเชิญหรือแขกรับเชิญสวัสดีค่ะทุกคน
แขก ฮัลโหลวันนี้เราก็
อยู่กับพบกับกับพบ
พบกับประกับเราอีกแล้วเพิ่งเจอกัน
ไม่กี่วันก่อน
เราก็เจออีกแล้ว เพราะว่า
สภาพยุ่งเหยิงมากเพราะอะไรวันนี้ไปสอบมาค่ะทุกคน
จริง
ใช่เลิกสอบก่อนเปียแป๊บเดียวเอง
เนื่องจากเมื่อวานสอบเสร็จปุ๊บ เราก็นั่งดูซีรีส์เพราะว่า The Glory ภาคสองออกพอดี นั่งดูแบบยาวไปเลยแปดตอนจนจนดึกๆ วันนี้เราก็เลยจะมาทดแทนด้วยการนั่งอีเลิร์นสิ่งที่จะสอบ เพราะว่าจะอ่านไม่ทันแล้ว